สวัสดีครับนี่ฮอกำลังจะมาโปรยทานนะครับ วนสองรอบแล้วนะครับสองรอบแล้ว พอได้เวลาก็ประมาณ ได้เวลา7 โมงครับฮอก็จะมาโปรยทานอยู่ตรงนี้นะครับ ครับ โอ้ผู้คนเยอะแยะเลยมากมาย ผู้คนมากมายเลยครับเพื่อนๆครับ โอ้ โห ตอนนี้คือฮอเฮลิคอปเตอร์นั้นกำลัง บินวนอยู่ข้างบนสองรอบนะครับสองรอบแล้ว มาตามดูกันนะครับว่าจะโปรยทานแล้ว จะเป็นอย่างไร ว่าคนเยอะหรือเปล่าครับดูบรรยากาศคนก่อนนะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศคนก่อนครับ นี่คนที่มากันเยอะเลยครับ นี่ฝั่งนี้ก็เยอะครับ นี่ผู้คนที่มารับการโปรยทานจากฮอ ข้างบนกำลังจะ รอเวลาก่อนนะครับตอนนี้ก็บินอยู่ข้างบนก่อนนะครับ ผู้คนนั้นเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียว เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว มาโปรยทานมาแล้วครับบินมาแล้วครับตอนนี้บินมาแล้วฮอบินมาแล้วครับฮอบินมาแล้วครับบินมาแล้วครับบินจะลงมาแล้วครับวนมา ใช้ฮอในการโปรยทานนะครับ คอยดูกันนะครับบินมาแล้วครับ โอ้มาใกล้เลยครับมาใกล้เลยครับ เป็นอย่างไรครับพี่น้อง โอ้โหฮอมาโปรยทานนะครับมาแล้ว โอ้ควันขโมงเลยพี่น้อง โอ้ คือฮอกำลังลงนะครับตอนนี้ฮอกำลังลงครับผม ลำใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลมแรงเหมือนกันครับลมแรงเหมือนกัน อ๋อ โอ้ ฮอมาจอดแล้วครับตอนนี้จอดแล้วครับจอดแล้ว อ๋อฮอจอดแล้วนะครับฮอตอนนี้ฮอจอดแล้ว เป็นอย่างไรครับตอนนี้ นี่ฮอลงมาจอดแล้วนะครับ จอดตรงนั้นนะครับ มานั่งแล้ว เขาจะทำยังไงต่อครับตอนนี้ ผู้คนเยอะแยะมากมายครับผม
ไม่ได้กดถ่ายไม่กดถ่าย ไม่กดถ่ายป่ะ
เป็นยังไงครับผู้คนนั้นเดินเข้าไปเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ โอ้โหคนเยอะมากเลย ผมอยู่ไกลๆนี่แหละครับตอนนี้ ตอนนี้ฮอมาจอดแล้วนะครับโน่นฝั่งโน้นครับ เขาทำอะไรกันครับไปดูก่อน คุณนาคีสวัสดีครับ ผู้คนไปเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวพี่น้อง อาคารหนึ่ง อ๋อเขาลงมาปั๊บเขาให้สัมภาษณ์สื่อก่อนนะครับตอนนี้ โอ้คนเยอะมากมายเลยครับผม โน่นเลยพี่น้อง ตั้งวัดตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ช่างบอยสวัสดีครับช่างบอยคุณชินวลสวัสดีครับ คุณเอบีสวัสดีครับผม บรรยากาศครับบรรยากาศดูครับ ผู้คนเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศครับโอ้คลิปนี้ สวยงามอยู่ครับ ผู้คนนั้นเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ฮอลงจอดก็น่าจะให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ครับตอนนี้ ลงฮอมาเลยนะครับ รถใครเนี่ยเข้ามาเนี่ย อ๋อนี่รถบอสโจครับพี่น้องมาจอดตัวนี้รถบอสโจ นี่รถบอสโจครับรถบอสโจเนี่ย เข้ามาจอดตรงนั้น เป็นยังไงบ้างครับฮอ บรรยากาศผู้คนนะเยอะมากเลยครับตอนนี้เยอะมากเลย เอามาแจกครับน่าจะแจกโปรยไม่ได้แล้วสงสัยจะแจกเอา จับรางวัลเหรอ เข้าแถวแล้วเข้าแถวหรือเปล่าพี่น้อง หรืออย่างไร โอ้โหคนเยอะมากเลยพี่น้อง นี่ ให้เข้าแถวนะครับเข้าแถว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ